สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในวาทะที่ทรงพลัง และก็เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เป็นคำพูดของมหาตมะคานธีครับ คือเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้ผ่านหูมาบ้าง แต่เคยหยุดคิดกันจริงจังไหมครับว่า เอ๊ะ ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันลึกซึ้งขนาดไหน เรามาลองสำรวจไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกใบนี้ โอ้โห เป็นประโยคที่สั้นมากนะครับ แต่ว่าสะท้อนปรัชญาที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ มันเหมือนเป็นคำเชิญชวนให้เราเนี่ยมองย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเองก่อนเลยก่อนที่จะมองออกไปข้างนอก แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ล่ะ นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลยก็คือ ไอ้คำว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ มันเป็นแค่คำพูดสวยๆ ให้รู้สึกดีหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ หัวใจหลักของคำพูดนี้เลยนะครับ มันตั้งอยู่บนปรัชญาที่เรียกว่า จากภายในสู่ภายนอกครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นรากฐานความคิดทั้งหมดของคานธีเลยก็ว่าได้ คือคานธีเชื่อแบบนี้ครับว่า โลกภายนอกที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันคือภาพสะท้อนของโลกที่อยู่ในใจเรานี่แหละ ถ้าเราอยากเห็นโลกสงบสุข เราก็ต้องสร้างสันติภาพในใจเราให้ได้ก่อน ถ้าอยากเห็นคนอื่นซื่อสัตย์ตัวเราเองก็ต้องซื่อสัตย์ก่อนพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงน่ะ มันต้องเริ่มจากข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ ทีนี้เราลองมาเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยดีกว่า ระหว่างแนวทางการเปลี่ยนแปลงสองแบบที่มันต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ แบบแรกคือการเรียกร้อง อันนี้ก็คือการชี้นิ้วบอกให้คนอื่นเปลี่ยน ให้สังคมเปลี่ยน โดยที่ตัวเราอาจจะยังเหมือนเดิมเลย แต่อีกแบบหนึ่งคือการเป็นความเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้คือการลงมือทำด้วยตัวเองเลย เพื่อเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงนั้นๆให้คนอื่นเห็น และจุดนี้แหละครับ คือส่วนที่ทรงพลังสุดที่สุดเลย เพราะการกระทำของเรามันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงกระเพื่อม หรือ ripple effect ขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราโยนหินก้อนเล็กๆ ลงไปในน้ำนิ่งๆ คลื่นมันก็จะค่อยๆ แผ่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ การลงมือทำของเราเหมือนกันครับ แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อไปยังคนรอบข้างได้อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย เอาละครับ พูดถึงปรัชญาไปแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างจริง ๆ ในประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่า ว่าปรัชญาที่ว่านี้เนี่ยมันถูกเอาไปใช้เปลี่ยนแปลงประเทศทั้งประเทศได้ยังไง นี่คือเรื่องราวของการปฏิวัติด้วยการทอผ้าครับ ย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับ อินเดียเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ เราก็กำลังเจอกับการกดขี่ทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงมาก คืออังกฤษเข้ามาควบคุมระบบเศรษฐกิจทั้งหมดเลย เพื่อจะกอบโกยผลประโยชน์กลับประเทศตัวเองให้ได้มากที่สุด วงจรนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ สเต็ปแรกเลยคือ อินเดียถูกบังคับให้ส่งออกฝ้ายดิบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบราคาถูกๆเนี่ยไปให้อังกฤษ จากนั้นอังกฤษก็นำฝ้ายพวกนี้ไปเข้าโรงงาน ผลิตออกมาเป็นผ้าผืนสวยๆ แล้วสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมครับ อังกฤษส่งผ้าที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาขายให้คนอินเดียในราคาที่แพงลิบลิ่วเลย นี่คือวงจรที่ทำให้อินเดียต้องพึ่งพาแล้วก็เสียเปรียบแบบสุดๆ เลยค่ะ เพื่อจะสู้กับวงจรที่ว่านี้ คานธีก็เลยนำเสนอแนวคิดหนึ่งขึ้นมาครับ เรียกว่าสวาเทสี ซึ่งความหมายของมันก็คือ การพึ่งพาตัวเองทางเศรษฐกิจ แล้วก็การคว่ำบาตรสินค้าจากต่างชาติ โดยเฉพาะสินค้าที่มาจากอังกฤษ และทางออกของคานธีคืออะไร ไม่ใช่กองทัพ ไม่ใช่อาวุธเลยนะครับ แต่เป็นของที่เรียบง่ายมากๆ จนไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือกงล้อปั่นด้าย หรือที่เรียกว่าจาร์ค่านั่นเองครับ นี่แหละครับ คือพลังของการเป็น ความเปลี่ยนแปลงที่ว่าคานธีไม่ได้แค่พูดเฉยๆนะครับ แต่เขาลงมือทำเลย เขาเริ่มปั่นด้าย ทอผ้าใช้เอง การกระทำที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยมากๆนี้ กลับเป็นการท้าทายอำนาจผูกขาดทางเศรษฐกิจของอังกฤษแบบตรงๆเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ชาวอินเดียนับล้านคนทำตามครับ พวกเขาเลิกซื้อผ้าจากอังกฤษ แล้วหันมาผลิตใช้กันเอง นี่คือการปฏิวัติที่ไม่ต้องใช้อาวุธสักชิ้น แต่เป็นการปฏิวัติวิถีชีวิตครั้งใหญ่เลย ทีนี้พอเราฟังเรื่องราวในประวัติศาสตร์จบแล้วเนี่ย ลองย้อนกลับมาดูในยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับ ว่าวาทะนี้มันมอบพลังอะไรให้กับเราในทุกวันนี้บ้าง คำพูดนี้มันเหมือนกับการมอบอำนาจกลับคืนมาสู่มือของพวกเราทุกคนเลยครับ มันกำลังบอกเราว่า เราไม่ต้องรอให้ใครที่ไหนมาเปลี่ยนแปลงโลกหรอกครับ เพราะเราแต่ละคนนี่แหละที่มีพลังนั้นอยู่ในมืออยู่แล้ว ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญเลยก็คือ เราทุกคนมีพลังที่จะเริ่มสร้างโลกที่ดีขึ้นได้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปรอผู้นำที่ไหนมาเริ่มให้ ถ้าโลกใบนี้มันยังมีข้อบกพร่องอยู่ เออส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังยอมรับมันอยู่ก็ได้ ดังนั้นความรับผิดชอบส่วนบุคคลของเรานี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริงของเรา เอาละครับ ก่อนจะจากกันไป ผมมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับที่มาจริง ๆ ของวาทะนี้มาฝากกัน ซึ่งผมว่าอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยทีเดียว มาลอง fact check กันหน่อยดีกว่า คือหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่า ประโยคที่เราคุ้นหูกันดีเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่คำพูดของคานธีแบบคำต่อคำเป๊ะๆนะครับ แต่เป็นบทสรุปจากข้อเขียนของท่านอีกทีหนึ่ง ประโยคดั้งเดิมจริง ๆ ที่คานธีเขียนไว้คือแบบนี้ครับ หากเราเปลี่ยนตัวเราเองได้ แนวโน้มของโลกก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย เราไม่จำเป็นต้องรอคอยดูว่าคนอื่นจะทำอย่างไร จะเห็นเลยใช่ไหมคะว่า ประโยคที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันเป็นการสรุปใจความมาจากข้อเขียนที่ยาวกว่านี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบทสรุปก็จริงนะครับ แต่ต้องบอกว่าจิตวิญญาณแล้วก็แก่นแท้ของความหมายเนี่ย ถูกต้องตรงตามเจตนารมณ์ของคานธีทุกอย่างเลย เป็นการย่อความที่ทั้งทรงพลังแล้วก็น่าจดจำมาก ๆ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ก็เลยต้องย้อนกลับมาที่เราทุกคนแล้วล่ะครับว่า แล้วความเปลี่ยนแปลงที่เราจะเลือกเป็นล่ะ คืออะไร เป็นคำถามที่น่าเก็บกลับไปคิดต่อมากๆเลยนะครับ